ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบรรยากาศ กับหิมะนะคะตอนนี้ประเทศสวีเดนหิมะหยุดตกแล้วนะคะอากาศ สดชื่นแจ่มใสนะคะ แต่ ติดลบค่ะตอนนี้ติดลบนะคะหนาวเย็นมากๆเลยค่ะต้องสวมเสื้อโค้ทหนาๆนะคะแล้วก็สวมถุงมือนะคะเดี๋ยวจะพาทุกๆท่านนะคะไปพบกับ บรรยากาศ ไปพบกับหิมะเลยค่ะ นี่คือ หิมะนะคะ หิมะหยุดตกแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวจะข้ามถนนนะคะ ตอนนี้ถนนเต็มไปด้วยหิมะนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบนพื้นถนน เต็มไปด้วยหิมะค่ะ เต็มไปด้วยกองหิมะสีขาวนะคะ ทั่วทั้งแผ่นดิน ของประเทศสวีเดน เต็มไปด้วยหิมะค่ะตอนนี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ บรรยากาศไม่ขมุกขมัว สวยงามมากๆเลยค่ะ แผ่นดินสีขาว แผ่นดินของประเทศสวีเดน ค่ะ อากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเดินไปตามถนนนะคะ ถนน ถนนทางเดินนะคะถนน รอบเมือง หน้าตาไม่ได้แต่งเลยค่ะ เดินไปด้วยกัน อากาศเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ หิมะหยุดตกแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือถนนทางเดินนะคะ ถนนทางเดินตอนนี้ก็โรยไปด้วยกรวดนะคะ โรยด้วยกรวดนะคะเพื่อกัน กันลื่นนะคะ ค่ะ ก็ ต้องอยู่กับความหนาวเย็นกันต่อไปนะคะ ถึง หก เดือนนะคะเพื่อนๆ หิมะหยุดตกแล้ว นี่คือบรรยากาศหลังหิมะตกนะคะ จะสวยงามมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแผ่นดินมันจะเต็มไปด้วยพื้นสีขาวนะคะ เต็มไปด้วยหิมะค่ะเพื่อนๆ ก็ สำหรับทุกท่านที่ชอบนะคะ ชอบคลิป หิมะนะคะ ชอบการถ่ายทำวิถีชีวิตของต่างแดนนะคะ คุณนกก็จะพาทุกท่าน มาพบกันให้จุใจเลยเนาะ ดูกันให้จุใจเลย เนาะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็โชว์เพื่อนๆเลยเนาะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าโฆษณานั้นคือหัวใจหลักของการทำช่อง ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Vi körde Kanlayapha Madam.